สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องหลอนพาไป EP ที่ 4 แล้วนะครับผม กับผมภูริวัฒน์ชัยวราจิตตานนท์ครับ ช่องรายการที่จะนำเรื่องราวหลอนๆสยองขวัญเนี่ย มาเล่าถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกัน ผมอยากให้เพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการรับฟังตอนต่อไปนะครับ และเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยผมหยิบยกมาจากกระทู้ชื่อดังครับ เป็นเรื่องราวของคุณต้อม คุณต้อมให้ชื่อเรื่องว่า ห้องที่ไม่เคยเปิด เกริ่นก่อนนะครับว่าคุณต้อมเนี่ยเขาเป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่งครับ บริษัทของคุณต้อมเนี่ยกำลังจะจัดงานเลี้ยงประจำปี เพื่อพาพนักงานไปสังสรรค์แล้วก็พักผ่อนกัน ซึ่งทำเป็นประจำทุกปีนะครับ โดยในปีที่เกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณต้อมก็ได้ให้พนักงานของเขานะครับ จัดเตรียมจองที่พักเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งที่พักที่ได้เนี่ยเป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งครับในจังหวัดนครนายก ผมต้องขออธิบายลักษณะของรีสอร์ทก่อนนะครับ รีสอร์ทที่บริษัทของคุณต้อมจองไปนะครับ เป็นเหมือนพูลวิลล่าครับ ที่สามารถอยู่กันได้หลายๆคนเป็นกลุ่มใหญ่ ลักษณะของตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่ขนาด2ชั้นครับ ตัวบ้านเนี่ยทำด้วยไม้สักทั้งหลังเลยครับ และภายในบ้านเนี่ยก็แบ่งเป็นห้องหลายๆห้องอีกทีนึง ซึ่งคุณต้องเล่าว่า บรรยากาศภายนอกและตัวบ้านเนี่ยวิวดีมากๆครับ ค่อนข้างสงบแล้วก็สวยงาม เหมาะกับการพักผ่อนและสังสรรค์มากๆ ผมลองให้เพื่อนๆจินตนาการดูนะครับ ตัวบ้านหลังใหญ่เนี่ยที่ทำจากไม้สัก ให้สีน้ำตาลเข้มๆ ติดกับผืนป่าแล้วก็ต้นไม้ใหญ่สลับกันเป็นหลังๆ ตรงทางเดินเข้าไปเนี่ย มีเหมือนเป็นธารน้ำที่ทางรีสอร์ทเขาสร้างเพิ่มขึ้น เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศครับ พอพนักงานบริษัทของคุณต้องเนี่ยไปถึงที่รีสอร์ท ก็จัดแจงห้องหับกัน ซึ่งจะแบ่งเป็นห้องฝั่งผู้ชาย แล้วก็ห้องฝั่งผู้หญิง จากนั้นก็จะมีห้องสำหรับคนที่มาเป็นครอบครัวครับ แบ่งไปตามความเหมาะสมกันไป แต่ถ้าว่าในปีนี้เนี่ยจำนวนคนที่ไปดันมีมากกว่าจำนวนห้องครับ ซึ่งถ้าเปิดหลังใหม่เนี่ยมันก็ไม่โอเค เพราะจำนวนคนที่เกินมาแค่คน2คนเองครับ คุณต้องก็เลยกลับไปที่ฟรอนต์ครับ เพื่อหาวิธีแก้ไข ทางรีสอร์ทก็แจ้งกลับมาว่า มีอยู่ห้องนึงนะ ซึ่งปกติเนี่ยจะไม่เปิดให้เข้าพักกัน นอกเสียจากว่าห้องจะไม่พอจริงๆ หรือว่าเกินเหตุสุดวิสัยจริงๆ ทางคุณต้องได้ยินแบบนั้นก็โอเคครับ ตกลงจองเพิ่มไป จากนั้นเนี่ยแม่บ้านก็พาไปเปิดห้อง พอไปถึงเนี่ยแม่บ้านก็ไขกุญแจเปิดเข้าไป ปรากฏว่าภายในห้องเนี่ยสวยไม่แพ้บ้านหลังใหญ่เลย แล้วก็จัดการให้น้องผู้หญิงที่เหลือ แล้วก็ป้าแม่บ้านเนี่ยนอนอยู่ในห้องพักนี้ครับ หลังจากแบ่งห้องกันเสร็จแล้วเนี่ยก็แยกย้ายกันไปเที่ยว ทำกิจกรรมกันตามทริปของทัวร์ครับ และช่วงจังหวะที่กำลังพักกินข้าวกัน ป้าแม่บ้านเนี่ยที่เป็นพนักงานของคุณต้อม แกลืมของครับ ก็เลยขึ้นไปเอาของบนห้องของแก พอแกเดินเข้าไปในห้องเนี่ย ปรากฏว่า เห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ กำลังนั่งหวีผมอยู่ในห้อง พอป้าเอาของเสร็จเนี่ย ป้าก็เลยกลับมาถามคุณต้อมว่า ห้องนั้นน่ะเป็นห้องของใครเหรอคะ คุณต้อมก็บอกไปว่า เออ อ๋อ เป็นห้องของเด็กคนนั้นไง แล้วคุณต้อมเนี่ยก็ชี้ให้ป้าดูครับ ว่าเด็กคนที่ว่าน่ะคนไหน ป้าแกก็เอะใจนะครับว่า ใช่เหรอ ถ้าเด็กผู้หญิงคนที่อยู่ตรงนี้เป็นเจ้าของห้อง แล้วใครกันที่อยู่ในห้อง ตอนนั้นป้าก็ไม่ใส่ใจอะไรนะครับ ก็ปล่อยผ่านไป ทีนี้ทุกๆคนก็กินดื่มสังสรรค์กันครับ จนเวลาร่วงเลยจนถึงเที่ยงคืน ต่างคนก็ต้องต่างหยุดกิจกรรมทั้งหมดลงไป เพราะเป็นกฎของทางรีสอร์ทครับ ทุกๆคนเนี่ยก็พากันเข้านอนกันหมด แล้วในคืนนั้นครับ เวลาประมาณสักตีหนึ่งตีสองเห็นจะได้ น้องผู้หญิงที่อยู่ห้องนั้นน่ะก็กรีดร้องดังลั่นรีสอร์ทเลยครับ คนที่ยังไม่นอนน่ะเขาได้ยินเสียงก็วิ่งไปดูน้องผู้หญิงในห้อง ก็ได้ถามไถ่อาการน้องไปว่าเป็นอะไรเป็นอะไร แต่น้องผู้หญิงคนนั้นน่ะก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยครับ เขาจึงพาน้องออกมาจากห้อง พอออกมาจากห้องได้สักพักน้องผู้หญิงคนนี้ก็ทรุดลงไปกับพื้นครับ แต่หลายๆคนที่พอจะรู้จักน้องคนนี้เขาคิดว่าน้องแกล้งหรือเปล่า เพราะน้องค่อนข้างจะชอบเรียกร้องความสนใจครับ ด้วยความที่ยังไม่มีใครเชื่อสนิทใจ ก็พาดูกันอยู่พักใหญ่ประมาณเกือบ10นาทีเห็นจะได้ ตัวน้องเองก็ยังไม่หยุดร้องสักที พอสังเกตดีๆเนี่ยหน้าของน้องเนี่ยมีรอยซ้ำครับ หน้าของน้องมีรอยช้ำเหมือนโดนตบมา ขณะที่คอเนี่ยก็มีรอยจ้ำสีแดงๆลักษณะเหมือนมีคนบีบคอ ศีรษะของน้องเองก็โยกซ้ายทีขวาทีตลอดเวลา ระหว่างนั้นคุณต้อมก็หันไปเห็นป้าที่เคยมาถามถึงน้องผู้หญิงคนนี้ เห็นป้าแก ยืนนิ่งเกร็ง น้ำตาไหล และพนมมือยกขึ้นไหว้ตลอดเวลา คุณต้อมเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบวิ่งไปหาคนช่วยครับ แกวิ่งลงไปตามหาแม่บ้านที่เป็นคนเปิดห้องให้แกตอนแรกพอป้าแม่บ้านได้ยินสิ่งที่คุณต้อมเล่าให้ฟัง ยังไม่ทันที่จะพูดจบเลยนะ แม่บ้าน จากที่ตัวแกกำลังนั่งหุงข้าวอยู่ตอนนั้นแกก็รีบวิ่งขึ้นไปชั้นบนเลย แต่ไม่ได้วิ่งไปดูน้องคนนั้นนะ แม่บ้านวิ่งผ่านน้องคนนั้นไป แล้วเข้าไปในห้องที่น้องคนนั้นอยู่ จากนั้นก็หันซ้ายหันขวาเหมือนสำรวจดูรอบๆห้อง คุณต้อมกับเพื่อนๆเนี่ยก็รีบวิ่งตามไปดูทันที เห็นแม่บ้านเนี่ยกำลังก้มหยิบจานใบหนึ่งที่วางอยู่ที่พื้น แต่นอกจากจานที่แกหยิบขึ้นมาแล้วเนี่ย แกยังหยิบดอกไม้ ธูป เทียน แล้วก็ตุ๊กตาผุดปั้นที่มีผ้าพันรอบๆหุ่น ป้าแม่บ้านแกก็เก็บมาวางไว้บนที่นอนครับ แต่ไม่ได้วางไว้บนชั้นบนที่คิดว่าน่าจะเคยวางไว้อยู่นะครับ จากนั้นเนี่ย แม่บ้านก็หยิบธูปที่มีอยู่ในห้อง แล้วก็จุดธูป แล้วก็สวดเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ ฟังดูไม่น่าจะเป็นภาษาที่คุณต้อมรู้จัก คุณต้อมเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเขารู้สึกร้อนมากเลยครับ เหมือนเห็นคนที่กำลังเล่นคุณไสยอะไรอย่างนั้นเลย พอสวดเสร็จเนี่ย ก็ปักธูปลงไปในจานครับ อยู่ๆน้องผู้หญิงคนนั้นก็หยุดร้องเลยครับ เหลือแต่เพียงเสียงสะอื้นเท่านั้น แล้วป้าแม่บ้านก็เดินออกมาจากห้อง แล้วพูดกับคนว่า ถ้าไม่อยากให้เด็กนี่ตายนะ ให้รีบพาออกจากบ้านหลังนี้ด่วนเลย แล้วแกเนี่ยก็รีบเดินหนีออกไปเลยครับ ทิ้งให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นถึงกับงงหนักมาก ป้าที่เป็นพนักงานของคุณต้องพูดขึ้นมาพร้อมกับพนมมือไหว้ บอกว่า ใครก็ได้พามันไปทีเถอะ พาไปเลยหรือว่าพากลับบ้านเลยก็ได้ หัวหน้าแผนกคนหนึ่งก็เลยตัดสินใจพาน้องกลับกรุงเทพเลยวันนั้น ด้วยความที่หัวหน้าเอารถส่วนตัวมาไม่ได้นั่งรถทัวร์กับคนอื่น ทีนี้คุณต้อมก็เลยไปถามป้าที่เป็นพนักงานของตัวเองว่า เมื่อกี้นี่คืออะไรกัน ทำไมป้าต้องร้องไห้ด้วย พอคุณต้อมพูดเสร็จ ป้าแกก็พูดพร้อมกับสะอึกสะอื้นไปด้วยเลยนะครับว่า ไม่มีใครเห็นกันเลยเหรอ มันจะตายแล้วนะเด็กคนนั้นน่ะ คุณต้อมก็ตกใจครับ เป็นอะไร ทำไมต้องตายด้วยล่ะ ป้าก็เล่าให้ฟังต่อว่า เขาจะเอาให้ตายเลยนะ ผู้หญิงหน้าขาวๆสวมชุดเหมือนคนเหนือสมัยก่อน มีปิ่นปักผมอันใหญ่ๆปักอยู่ที่หัว ผู้หญิงคนนั้นกำลังกระชากทั้งตบทั้งตี ทั้งดึงทึ้งหัวของน้องผู้หญิงคนนั้นอยู่ แต่ว่าหน้าของผู้หญิงคนนั้นหันมามองป้าตลอดเลย แล้วก็แสยะยิ้มแบบสะใจมากป้าตกใจกลัวมาก เลยพนมมืออยู่ตลอดเวลา จังหวะนั้นเนี่ย ด้านบนของเพดานมันมีข้องแขวนอยู่ ข้องที่ชาวนาเขาเอาไว้จับปูจับปลากัน ความยาวเนี่ยประมาณหมอนข้างสัก 2-3 อันเนี่ยมัดรวมกันเห็นจะได้ ตกลงมาใส่น้องผู้หญิงคนนั้นครับ แล้วผู้หญิงคนที่ใส่ชุดเหนือ เขาคลานสี่ขาขึ้นไปบนกำแพง ไต่ไปตรงหัวน้องผู้หญิงนั้นพอดี แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ปล่อยตัว ตกลงมาเสียบข้อง เลือดเนี่ยท่วมตัวไปหมด พอเช้าทุกคนก็เก็บสัมภาระครับ เตรียมจะกลับกรุงเทพ ส่วนสัมภาระของน้องผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าไปเก็บเลย เพื่อนของน้องก็รวมกลุ่มกันไปหลายคน พอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยยังไม่ทันก้าวเข้าไปในห้องเลยนะครับ กระเป๋าที่อยู่ดีๆอยู่บนเตียงเนี่ยก็ตกลงมา ซิปมันก็เปิดออก ข้าวของเนี่ยก็จะกระจายเต็มห้องเลย พอหันมองไปรอบๆห้องเนี่ยปรากฏว่า น้องผู้หญิงคนนั้นน่าจะเอาของใช้ส่วนตัวไปแขวนไว้ชั้นบน แล้วชั้นที่วางจานวางดอกไม้เขาเอาชุดชั้นในไปแขวนไว้ด้วย นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่น้องผู้หญิงคนนั้นต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้เป็นไปได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของคุณต้อง ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่า น้องเนี่ยไม่น่าเอาของส่วนตัวไปแขวนไว้แบบนั้นเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังมาจนจบนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดการรับฟัง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำเรื่องใหม่ๆมาถ่ายทอดกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ